ทองผาภูมิค่ะ มาถึงที่ทองผาภูมิแล้วนะคะ ตอนนี้จ้ะ นี่ ที่ทองผาภูมิค่ะ นาน จ้ะ ชมวิวที่นี่นะคะ อันนี้คือทองผาภูมิจ้ะ นี่ ชมวิวจ้า วิวบรรยากาศสวยงามมากๆจ้ะ นี่ อยู่ที่กาญจนบุรีทองผาภูมินะคะ สวยงามมากๆนะคะ บรรยากาศอยู่ที่นี่จ้ะ
วิวภูเขาทิวทัศน์จ้า
มองภูเขาทิวทัศน์ สวยจริงๆจ้ะ
สวยงามจริงๆดอกหยังวุ้นจ้ะนะ
ทองผาภูมิอยู่ที่นี่นะคะ ช่องเขาขาดค่ะที่นี่อยู่
ดอกจานหรือว่าดอกอะไรก็ไม่รู้นะ
ช่องเขาขาดจะมีวิวทิวทัศน์
สวยจริงๆจ้ะ
สวยงามจริงๆนะคะ อันนี้ยังไม่ได้เดินลงไปข้างล่าง เป็นด้านบนค่ะ ด้านบน
ทองผาภูมิ
อีกสักพักเราจะเดินลงไปข้างล่างนะคะ
เจ้าก็เห็น
ก่อนที่จะไปก็ให้ชม วิวทิวทัศน์ก่อนจ้ะ อยู่ที่นี่ทองผาภูมิ สวยมากๆจ้ะ เราไปก็เลยได้เก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชม ด้วยกันนะคะ นี่จ้ะ เสียง เสียงอะไรนะ เสียง เลไลวะค่ะ จักจั่นจ้ะ จักจั่นเลไลร้องระงมอยู่ที่นี่นะคะ เป็นธรรมชาติสุดยอดมากๆค่ะ ลูกอะไรคะ ไม่รู้ว่าลูกอะไร โอเคจ้า เดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศอยู่ที่ช่องผาภูมิข้างล่างมาให้เพื่อนๆได้ชมด้วยกันนะคะ